สวัสดีครับสวนเกษตรเคอร์ฟิว 2020 บายนายช่างครับผม วันนี้เรากลับมาดูกันในช่วงบ่ายๆนะครับ ลมเย็นๆนะครับ ก็เรา เริ่มดำเนินการเกษตรนะครับที่เรารักนะครับ วันนี้เรามาเริ่ม นะครับขยายพันธุ์นะครับ ปกติแล้วเนี่ย พูดถึง การต้มยำของคนไทยนะครับ เราก็จะมีอยู่ พืชอยู่3ชนิดนะครับที่จำเป็นจะต้องใช้ ข่า ตะไคร้ ใบมะกรูดนะครับ3อันนะครับ3ชนิดนี้นะครับที่เราจำเป็นจะต้อง มีติดครัวเรือนเอาไว้นะครับเพราะเรา เป็น คนไทยเนาะคนโบราณเนี่ยก็มักจะ ต้มยำนะครับต้มยำ เป็นหลักนะครับต้มยำเป็นหลักนั้น พืชที่จำเป็นจะต้องติด บ้านเอาไว้นะครับ ที่จะต้องติดบ้านเอาไว้เนี่ยอย่างที่ผมบอกก็คือถ้าเราจะทำต้มยำเนี่ยเราก็สามารถที่จะ หาได้จากข้างบ้านเลยนะครับ แถวบ้านเราได้เลย นะครับวันนี้เรามาพูดถึง1ใน3สมุนไพรนะครับด้านหลังของผมก็คือ ไอ้เจ้าตัวของ ข่านะครับข่าที่ภาคกลางส่วนใหญ่ปลูกเอาไว้ก็จะเป็นข่าเหลืองนะครับข่าเหลืองเนี่ย คุณสมบัติของมันเนี่ยก็ ไม่ได้แตกต่างจากข่านะครับเป็นข่าที่ไว้กินหัวนะครับไม่ได้แตกต่างจากคุณสมบัติของความเป็นข่าของ ทางภาคอีสานที่นิยมปลูกเป็นข่าแดงข่ากินหนอนะครับอันนี้ก็คือ ข่ากินเง่าของเขานะครับข่ากินเง่าของเขานะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นนี้นะครับที่เราเอาไป ต้มยำทำแกงกินนะครับต้มยำนะครับหรือว่าเป็นส่วนประกอบของ อาหารหลายๆชนิด หลายๆชนิดนะครับไม่ว่าจะเป็นเอาไปเป็นประกอบของเครื่องตำพริกแกงต่างๆนะครับเราก็ควรจะมีติดบ้านเอาไว้นี้ จากที่ผมเคยลองทดลองปลูกดูแล้วเนี่ยในพื้นที่ ที่เราจะสามารถปลูกข่าได้ดีเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ย มันไม่ใช่ดินเหนียวนะครับ ถ้ามันเป็นดินเหนียวเมื่อไหร่ปุ๊บเนี่ยดินแน่นเมื่อไหร่ปุ๊บเนี่ย ข่าจะไม่เจริญเติบโต นะครับข่าจะไม่เจริญเติบโตถ้าเป็นดินเหนียวปนทรายนะครับหรือว่าเป็นดินร่วนปนทรายเนี่ย โอเคเลยปลูกได้ดีมากนะครับเพราะว่า จากการที่ผมทดลองปลูกดูแล้วเนี่ยที่เป็นดินเหนียวเนี่ยส่วนใหญ่ มาเป็นดินเหนียวร่วนดินร่วนเหนียวนะครับพอรดน้ำไปเรื่อยๆสักพักหนึ่งเนี่ยดินมันจะแน่นมันจะแข็งนะครับไอ้ตัว เง่าของไอ้ตัวนี้ครับเง่าของตัว ข่าเนี่ยมันจะไม่สามารถที่จะแตกกอออกมาได้นะครับนั้น ก็เลย เราจำเป็นจะต้องหาพื้นที่ดินที่มันเป็นลักษณะของดินร่วนปนทรายหรือเอาไอ้ลักษณะของดิน ที่มันเป็น ลักษณะของดินปนทรายเนี่ยมาใส่ในหลุมเพื่อปลูกนะครับถ้าไม่งั้นเนี่ยมันจะ แน่นแล้วมันก็ไม่โตนะครับมันจะ คงอยู่งั้นนะครับแล้วสักพักหนึ่งสักครึ่งปีมันก็เรียบร้อยครับมันก็จะ รดน้ำทุกวันก็เหมือนกันครับรดน้ำทุกวันก็มันจะไม่แตกกอเหมือนแบบนี้นี้ดินตรงนี้เนี่ยมันเป็นดินร่วนปนทรายนะครับลักษณะของมันเนี่ยมันก็จะมีดินร่วนปนทรายเป็นแบบนี้ครับ ดังนั้นพอเป็นดินร่วนปนทรายเนี่ยมันก็เลยสามารถที่จะปลูกข่าได้ดีอันนี้ เมื่อเราปลูกข่าได้แล้วเนี่ย เรารู้ลักษณะของดินมันแล้วเนี่ยเราก็มาดูลักษณะของการปลูกของเรานะครับลักษณะการปลูกของผมเนี่ยก็จะใช้เป็นลักษณะของใช้เหง้าในการปลูกอันนี้เตรียมไว้แล้วนะครับ เตรียมไว้แล้วนะครับอันนี้นะครับเราจะใส่ไปอย่างเงี้ยครับ วิธีการก็คือเดี๋ยวเราไปดูวิธีการ ขุดหลุมนะครับเอาไปดูวิธีการขุดหลุมกัน นะครับจากการขุดหลุมเนี่ยเราก็จะขุดหลุมประมาณสัก20 เซนนะครับไม่ต้องกว้างมากนะครับแล้วก็ขุดหลุมไม่ลึกนะครับเพราะปลูกข่าเนี่ยรากเขาจะเดินได้ดีก็คือด้านบนแต่ว่าด้านล่างเนี่ยที่ผมจะใส่ลงไปเนี่ยมันจะมีรากของมันเนี่ยรากของมันเนี่ยมันจะลงลึกพอสมควรนะครับรากของมันจะลงลึกพอสมควรฉะนั้นผมก็เลยเอาไอตัวของขี้วัวเนี่ยเอามาผสมกับดินที่อยู่ที่พื้นรองก้นหลุมไปนะครับแล้วเดี๋ยวค่อยเติมกบด้วยไอตัวของ กบ ที่ตัวของไอ กบไอตัวของ กบโคนมันนะครับกบหลุมมันเวลาที่เรากบหลุมไปแล้วเราก็คลุมด้วยฟางไปเลยเพราะว่าหน้านี้มันเป็นหน้าแล้งหน้าร้อนนะครับ ลักษณะของหัวข่าที่เราเห็นเนี่ยครับถ้ากล้องมองเห็นเนี่ยก็คือจะเป็นโซนนี้นะครับนี่ที่ผมไอ้นี้เอาไว้เนี่ยครับตรงเนี้ยมันก็จะเป็นข่าที่มันขึ้นได้ดีนะครับมันจะอยู่เป็นผิวดินดังนั้นเราไม่ต้องขุดลึกนะครับเราไม่ต้องขุดลึกถ้าเราขุดลึกไปแล้วเนี่ย มันก็จะแตกไอตัวของเง่าออกมาเนี่ย ช้านะครับ ออกมาช้าแต่ถ้าเรา ขุดหลุมไม่ลึกมากเนี่ย ก็ เอาตามนี้ก็คือขุดหลุมประมาณ20 คูณ 20นะครับกว้างคูณยาวคูณลึกนะครับ20 เซนแล้วก็รองก้นหลุมด้วยไอ้ตัวของขี้วัวนะครับ ขี้วัวที่เราใช้นะครับ ลักษณะการปลูกก็จะมี2รูปแบบนะครับ ก็คือ ใช้แตกเป็นลักษณะของ3หัวแบบนี้ครับ3หัวแบบนี้3หัวแบบนี้ให้มันอยู่3มุมนะครับ ให้มันอยู่3มุม 1 2 3 3มุมแบบนี้ หรือเราจะปลูกวิธีการแบบนี้ก็คือผมเตรียมไว้แล้ว2อันก็คือ ให้มันเป็นรูปแบบนี้นะครับให้มันเป็นรูปแบบนี้ ให้มันอยู่ติดกัน เดี๋ยวเราจะได้ไอ้นี่ได้นะครับ ก็ลักษณะของการเนี่ยถ้าเราเห็นว่าตาเนี่ยมันเริ่มออกไปทางนี้ทางด้านนี้เนี่ยเราก็ จะได้ไออยู่ไอตัวที่มันปลูกคู่กันเนี่ยมันจะได้แยกเส้นทางออกแยก เง่าออกจากกันงั้นมันจะได้ไม่ได้ไปพันกันนะครับ มันก็จะเดินงอกงามได้ดีนะครับพอเราใส่เสร็จเรียบร้อยเราก็กบหลุมนะครับเราก็กบหลุม อันนี้จะเป็นลักษณะของดินที่มันปนไอตัวของ ดินนะที่มันปนไอตัวของ ทรายอยู่พอสมควรฉะนั้นเนี่ยคุณสมบัติของมันเนี่ยก็จะทำให้ตัวของ ราก ของไอตัว ข่าเนี่ยมันเจริญเติบโตได้ดีนะครับ มันเจริญเติบโตได้ดีผมก็คุมไปเยอะเลย เพราะว่าเดี๋ยวอากาศมันแล้งนะครับ อากาศมันแล้ง อากาศมันแล้ง อากาศมันแล้งเราก็ไม่สามารถที่จะ ไปนี่ได้นะครับ เดี๋ยวเนี้ยลมมันแรงหน่อยนึงเดี๋ยวเราอาจจะต้องหาเพราะว่าตอนนี้เดี๋ยวเราต้องตัด ตรงนี้ลงมาหน่อยนึงนะครับเพื่อให้เรากลับมา
ครับผมตอนนี้
ผูกมันสักนิดนึงนะครับผูกมันเพื่อ ให้มัน ตอนนี้ลมมันแรงหน่อยนึงนะครับ ให้มันทรงตัวได้ก่อนให้รากมันลงดินไปก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเราค่อย ปล่อยมันให้มันเจริญเติบโตได้อีกนะครับ นี้ถ้าลมมันแรงๆมาก ไอตัวรากมันก็จะ ไม่ยอมลงดินสักทีนะครับ มัน ก็จะไม่โต เรียบร้อยนี่นะครับ ลักษณะของการปลูกข่าเหลืองนะครับ ระหว่างหลุมเนี่ยสัก50 เซนก็พอครับ เดี๋ยวหลุมมันจะติดกันแบบนี้นะครับ เราจะ เอาข่ามากินยากนะครับ นี่คือลักษณะของการ ปลูก ข่านะครับ พืชใน3ชนิดนะครับ ที่เป็น ของคู่ ครัวของคนไทยมาตั้งแต่สมัยโบราณนะครับ มีข่า ไคร้ตะไคร้แล้วก็ใบมะกรูดนะครับ3อย่าง นะครับ3ชนิดนี้ เป็นองค์ประกอบของเครื่องแกงบ้านเราเยอะมากนะครับทางด้านไม่ว่าจะเป็นภาคไหนก็แล้วแต่ครับมีการใช้3สมุนไพรพวกนี้นะครับถ้าเราปลูกติดครัวเรือนของเราไว้แล้วเนี่ย นะครับเราก็จะลดค่าใช้จ่ายนะครับ อันนี้เนี่ยผมปลูกไว้พอสมควรแล้วอันนี้ สามารถแบ่งปันให้คนอื่น ทานได้แล้วนะครับโอเคครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามชมคลิปดีๆของสวนเกษตรเคอร์ฟิว 2020 บายนายช่างนะครับมีข้อมูลอะไรที่จะคอมเมนต์มาเพื่อแลกเปลี่ยนความรู้กันก็คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยครับผมวันนี้ขอบคุณมากครับฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสวัสดีครับ